สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนะคะ ความรักมังกรเป็นอย่างไรบ้าง การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชมนะคะ ชาวมังกรนะคะ สถานะคนกำลังคบคุยกันอยู่นะคะ สถานะคนกำลังคบคุยหรือสถานะ ไม่ชัดเจนก็ได้เนาะ แล้วก็สถานะที่เราจะอ่านโดยรวมไปเลยนะคะ สถานะที่คบกันมานานนะคะ หรือว่าความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ของมังกรเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องความรัก มีไพ่แฮงแมนเป็นไพ่เมนหลัก ตอนนี้คุณคิดหนักอยู่พอสมควรนะ หรือคิดอยู่กับที่อยู่ในมุมของตัวเองนะคะ แล้วก็สี่เหรียญคุณกำลัง มีความรู้สึกภายในความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่ เอาเข้าจริงๆอ่ะ มันก็ ยังไม่ใช่อ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ใช่ คำว่ายังไม่ใช่คือสี่ถ้วยเนี่ย มันยังเหมือนคุณต้องการอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพึงพอใจในตัวเขา หรือคุณชอบเขานะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณคิดเยอะ และก็ไตร่ตรองพิจารณา เจ็ดไม้เท้าค่ะ พร้อมกับไพ่ของการตัดสินใจอ่ะ มีไพ่จัติขึ้นมานะคะ ชาวตุล มีชาวตุลชาวสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีชาวเมษด้วยนะคะ มีธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะไปคบกับคนธาตุไฟก็ได้ในช่วงนี้เนาะ ชาวมังกรนะคะ แต่ว่าคุณกำลังตัดสินใจเนี่ย เจ็ดไม้เท้าอะค่ะ พร้อมกับไพ่จัติก เลิกนึกถึงคุณธรรมหรือว่าความถูกต้อง สิ่งที่ผ่านมามันไม่ยุติธรรม มันรู้สึกว่าบางท่านอาจจะเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่เกี่ยวกับผลประโยชน์ก็ได้นะคะ เพียงแต่บางทีแม่หมอเจาะไปที่เรื่องความรักก่อนอย่างเดียวนะคะ แต่บางครั้งก็อาจจะแทรกเข้ามาเรื่องเงินเรื่องงานบ้าง แต่มันเหมือนกับคุณกำลังตระหนักคิด นะคะกำลังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ยุติธรรม หรือคุณรู้สึกว่าคุณให้เขามากไปหรือเปล่าในความสัมพันธ์ เหมือนเขา เนี่ยเหมือนเขามาลวงล่อหรือรู้สึกว่าเขาไม่ได้ชัดเจนกับเราเป็นไพ่ The Lover แสดงความรัก แต่มันเหมือนกับว่านะคะเขาค่อนข้างจะ ดูแล้วอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงเป็นตัวของตัวเองอ่ะเหมือนเขาไม่ได้เสียสละ หรือว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเรา หรืออ่อนโยนกับเรามากกว่าที่เราคิดอ่ะเราไปคาดหวังในตัวเขามากเกินไปหรือเปล่าหรือเขาเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป เวลาทะเลาะกันมีปัญหากันอ่ะเขาก็อาจจะ ไม่ค่อยจะเอาใจหรือว่าไม่ค่อยจะประนีประนอมกับเราเท่าไหร่นะคะยึดมั่นเป็นของตัวเอง หรือเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยฉันตามอยู่ตลอดเวลาฉันต้องวิ่งตามเหรอนะคะชาวมังกรกับชาวอาจจะชาวมังกรบางท่านอาจจะคบกับธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนูอย่างเงี้ยก็มีชาวสิงห์เข้ามาแล้วก็มีเมษเข้ามาด้วย นะคะแต่นี่คือเป็นตุลอีกเนี่ยตุลเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้รู้สึกว่าเกิดความ อยากตัดสินใจ ยึดความ เริ่มเพียงพอละนะสี่ถ้วยคือที่ผ่านมามันยังไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเขาอาจจะให้เรา ได้ไม่เต็มที่หรือทำให้เราเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใจเราอาจจะมอบให้เขามากมายแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดอาจจะเป็นในสถานมิตรภาพก็ได้นะคะมิตรภาพหรือความรู้สึกของคุณตอนนี้ สำหรับชาวมังกรที่อาจจะเป็นเพื่อนมิตรสหายคนรอบข้างคนที่คุณหวังดีด้วยก็ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับความรักนะคะแต่มันเกี่ยวกับมิตรภาพความรักที่มอบให้กับเพื่อนมิตรสหายนะคะร่วมที่อยู่ร่วมกัน คุณรู้สึกตระหนักรู้แล้วว่าเอ้ย นะคะไพ่แฮงแมนมาเตือนละ พร้อมกับเดอะมูนคุณไม่โอเค เวลาคุณลำบากหรือว่าคุณเหนื่อยน่ะมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเลยคุณหรือบางท่านนะคะคอยช่วยเหลือเขาตลอด แต่เวลาเราลำบากมาอะไรอย่างเงี้ย นะรู้สึกว่าเราต้องช่วยตัวเองเนี่ยกระตือร้นช่วยเหลือเขามาโดยตลอด นะคะสามไม้เท้าคือตอนนี้กลับมาคิดละกลับมา รักตัวเองมากขึ้นก็ได้ชาวมังกร มีไพ่สเตรนนะคะ ความเข้มแข็ง ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดความคิดครั้งใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ เริ่มมีความแข็งแกร่งในตัวเองเริ่มมั่นคงละเริ่มตัดสินใจได้แล้ว นะสำหรับมังกรที่มีความสัมพันธ์อาจจะสถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มจะถอยห่าง เริ่มจะพอแล้วหรือเราให้กับเขามากเกินไปหรือเปล่าในบางสถานะที่คบกันมา ฝ่ายให้ฝ่ายดูแลมาโดยตลอดหรือเปล่าหรือเขาอยู่นิ่งๆหรือว่าเขาไม่ได้ให้เรามากไปกว่าที่เราให้กับเขา นะคะมันก็เลยรู้สึกว่าสิ่งคุณต้องการความที่มันสมดุลกันมากที่สุด นะคะความชัดเจนความมั่นคงนะคะแล้วก็ใจเขาใจเรามากที่สุดแต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณเริ่มกลับมามองตัวเองรักตัวเองมากขึ้น นี่คือชาวราศีมังกร นะคะตามหน้าไพ่แม่หมอ นี่คือความรู้สึกก่อนนะคะ <coughs> คราวนี้เราไปดูชุดที่2นะคะเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ชุดที่2เนี่ยเรามาดูใจเขาใจเรากัน ใจเขาใจเรานะคะแม่หมอแบ่งไพ่เป็น2ชุดเช่นเดิม ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะด้านล่างเป็นชาว ราศีมังกรด้านบนเป็นเขาคนที่ชาวราศีมังกรกำลังนึกถึงอยู่คิดถึงอยู่ <coughs> สถานะอาจจะไม่ชัดเจนนะคะสถานะคนคบคุยกันอยู่หรือกำลังอยากรู้ใจเขาบางท่านแอบรักแอบชอบใครอยู่แต่เราก็มาดูหน้าไพ่ว่าไพ่จะออกสถานะไหนเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ <coughs> ด้านล่าง เป็นชาวราศีมังกร9เหรียญนะคะราชินีดาบ คุณมีความแข็งแกร่งในตัวเองชาวมังกรค่อนข้างมีความเชื่อมั่นมีความเด็ดเดี่ยว นะคะแล้วก็ดูแล้วคุณมีกำลังพลังจิตที่เข้มแข็ง ไพ่ The Lover ค่ะเด็กหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นคุณอาจจะมีความรักความจริงใจให้กับเขาคนนั้นแต่มันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่วันเวลาผ่านไปคุณค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆจริงๆแข็งแกร่งจนตัวเองแบบ <coughs> มีไพ่5ดาบมีไพ่เดอะมูน มันเหมือนกับ บางครั้งความรู้สึกของเราอะ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด เรารู้สึกแข็งแกร่งนะ พลังงานของเรารู้สึกว่า เราต่อสู้ฟันฝ่ากับความสัมพันธ์นี้ เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่า ถึงแม้เราจะแข็งแกร่งยังไง แต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเลย เนี่ย สี่ถ้วยมันเหมือนกับ เอาเข้าจริงๆ ก็ยังไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบคุยหรือว่ากำลังศึกษาใจเขาอยู่เนี่ย มันเหมือนเขาให้คุณได้ให้นะ แต่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะรับตรงนี้ คุณอาจจะชนะใจเขาหรือคุณรู้สึกว่าเขาเกรงใจเขารู้สึกดีกับเรา แต่พอเอาเข้าจริงๆ คุณกลับมองว่า มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด คุณต้องการมากกว่านี้ เรามาดูเขาค่ะ ไพ่ของเขาเป็นราชาถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ Hermit ไพ่ Hermit ไพ่ Judgment พร้อมกับ อัศวินถ้วย โอ้ย ทำไม เฮ้ย ไพ่ของแม่หมออาจจะเพิ่มเข้ามา1ใบ ต้องขออภัยแต่ไม่เป็นไรเขาออกมาแล้วเนาะเราจะไม่เปลี่ยนนะคะ หลุดมาได้ยังไงเนี่ยแทรกมาได้ยังไงนะคะราชาถ้วยคนที่คุณคบอยู่เนี่ย คนที่คุณคบอยู่เนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะคะ คนเป็นคนใจดีเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบ อลุ่มอร่วยอ่ะเป็นคน friendly อะค่ะอัศวินถ้วยด้วย นะเขาเป็นคนที่ถูกใจกับคุณถูกโฉลกกับคุณจริงๆนะ แต่คุณมีความแข็งแกร่งในตัวเองค่ะมังกร คุณมีความแข็งแกร่งแต่คุณต้องการมากกว่านี้คุณอะไรที่ยังติดใจคุณอยู่หรือว่าค้างคาในใจคุณอยู่ เขา Wheel of Fortune เขาก็พยายามศึกษาคุยกันอยู่หรือเขามาจีบคุณหรือเปล่า เขามาชอบคุณหรือเปล่าแต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นอย่างที่คุณคิด คุณมีการเริ่มต้นก็จริงอยู่นะคะแต่ว่ามันมีการเริ่มต้นแต่ว่า คุณเชื่อมั่นตัวเอง คุณมี5ดาบคุณมีความมั่นใจแต่ว่า คุณมีสิ่งที่อยู่ในใจคุณมันยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์นี้ และไพ่ของเขาเป็นไพ่ราชาถ้วย ราชาถ้วย นะคะเขาเป็นคนที่ ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์แต่ก็มี เหมือนกับมีบุญสัมพันธ์ต่อกันอ่ะ เขารู้สึกถูกใจคุณนะคะเขารู้สึกถูกใจคุณ judgment มาปลุกมาทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆแต่มันเกิดจากอะไรทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงยังเรารู้สึกว่าเขารอเวลาเขาศึกษาใจเราใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเรานี่คือแบบมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะมันก็ยังไม่โอเคอ่ะหรือฝ่ายมังกรอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาอีก ฝ่ายมังกรอาจจะมีคนเข้ามาอีกเยอะหรือว่าคนที่คุณคบมันยังไม่เป็นอย่างที่คุณคิดไม่เป็นอย่างที่ใจคุณหวัง คราวนี้แม่หมอจะเปิดไพ่นะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือไม่ หรือจะอย่างไรจะไปต่อได้ไหมหรือว่าจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้หรือจะเป็นอย่างไรขอไพ่แนะนำค่ะ ราชินีเหรียญ ราชินีดาบ แฮงแมน ราชาถ้วย ราชินีเหรียญราชินีดาบราชาถ้วยราชาถ้วยราชาถ้วยออกตลอดเลยนะคะ <coughs> ราชาถ้วย กรกฎพิจิกมีน เข้ามาเกี่ยวข้องนะ7ถ้วย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นต่อได้หรือไม่จะเป็นไปได้หรือไม่ จะเป็นไปได้หรือไม่ <coughs> ความสัมพันธ์นี้บางครั้งเนี่ยดูแล้วอ่ะชาวมังกร คุณที่คุณคบอยู่เนี่ย อาจจะเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนแบบว่า friendly ก็ได้ เป็นคนที่แบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นแต่ว่า เขาก็รู้สึกชอบคุณเหมือนกันแต่เขาอยู่นิ่งๆเขาอาจจะเป็นโสด แต่คุณเหมือนยังไม่โอเคยังไม่พร้อมแต่คุณก็รู้สึกมีความรู้สึกดีกับเขา แต่ในขณะเดียวกันน่ะมีทั้ง High Priestess นะ High Priestess แล้วก็ราชินีเหรียญราชินีดาบ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับ บางท่านอาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ มีคู่ นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเรื่องแทรกซ้อนเข้ามาด้วยสำหรับมังกร เพราะมีไพ่ The Lover หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา มังกรอาจจะเริ่มแบบเนี่ยมันมีความรักล่อลวงบางอย่าง หรือฝั่งนู้นเขามีคู่ของเขาก็ได้แต่มันมีไพ่ Hermit ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นคนโสด เขาอาจจะเป็นอิสระเป็นหนุ่มโสดหรือผ่านการแต่งงานมา แต่ถูกใจเราแต่เราอะ เริ่มต้นแต่การเริ่มต้นของเรามีเรื่องบางอย่างเพราะมันเป็น The Moon อยู่ตรงนี้เนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าเราเลือกสรรเรายังไม่โอเคหรือว่าเรามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแทรกแซงชาวมังกรบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ เข้ามาชอบคุณแล้วก็เขาคนนั้นอาจจะ โสดและอาจจะมาชอบแต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะยังไม่พร้อม คุณอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้าง หรือตัวคุณอาจจะยังไม่ แค่รู้สึกดีก็พอ แค่รู้สึกดี แต่ก็ยังไม่ถึงกับจะยอมรับหรือเปิดเผยอะไรได้ มันยังผุๆโผล่ๆอยู่ตรงนี้นะคะในงั้นในความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะ <coughs> บางท่านอาจจะมีเรื่องของคนในครอบครัวหรือผ่านการแต่งงานมาแล้วเนี่ยมันก็ยัง คาราคาซังอยู่ เนาะขอไพ่หนึ่งใบความสัมพันธ์นี้จะตอบได้หรือไม่ขอใบเดียวนะไม่เสียเวลาท่านมากนะคะ ขอใบเดียวเลยแล้วกันค่ะขอถามไพ่ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมคะขอหนึ่งใบค่ะ สองไม้เท้า มีการคุยกัน นะคะมีการคุยกันสื่อสารกัน ขออีกนิดได้ไหมขออีกสองใบ <laughs> มันเป็นความพยายาม มันเป็นความพยายามด้วย มันขึ้นอยู่กับความพยายามมากกว่าความสัมพันธ์นี้ นะคะมันเหมือนมีอุปสรรคชาวมังกรอาจจะมีอุปสรรคกับการคบหาใครสักคนหนึ่ง หรือเจรจาสื่อสารเรื่องการเงินช่วยเหลือเรื่องการเงินกัน นะ <coughs> ถามว่าไปต่อได้ไหมมันอยู่ที่ความพยายามเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคบหากันไปก่อนนะคะแต่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะปัญหาอุปสรรคของคุณอาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณด้วยหรือบางท่านอาจจะมีคู่อยู่แล้วและแอบคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์นี้นะจะไปต่อได้ไหม จะไปต่อได้ไหมเหมือนมีคนพยายาม นะคะมีคนพยายามหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามแต่มันก็ยังเป็นแบบนี้คลาคาซังกันแบบนี้หรือมีพันธะเรื่องการเงินช่วยเหลือกัน ก็ได้ นะคะ อ่ะขออีกนิดนึงขอใบเดียวค่ะความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือจะหยุดเพียงแค่นี้หรือจะมีอันต้องหยุด หมอเน้นๆนิดนึง สองดาบนิ่งก่อน เห็นไหมสองดาบแปลว่าความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ นะคะไปไม่ได้ สำหรับมังกร ถ้าคุณคิดมีใจก็แค่นั้นแต่ว่ามันไปยากนะ พลังงานของคนรอบข้างของคุณก็แข็งแกร่งพอสมควรถ้าหากมันมีจริง นะคะสำหรับถ้าหากมังกรเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่แปลว่าพลังงานของคุณเขาก็แรงกับคุณเหมือนกันหมายความว่าปัญหาอุปสรรคของคุณก็แรงนะถ้าคุณจะคิดจะมีรักแทรกรักซ้อนหรือแอบมีใครอีกสักคนหนึ่งมังกร ยากค่ะเนาะเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับความรักของมังกรที่เหตุการณ์แบบนี้เห็นไหมคุณจะจริงใจแค่ไหนแต่ความจริงใจนั้นน่ะ มันไม่มีฝ่ายไหนที่จริงใจ มันขอคอย คือมันจะมีฝ่ายไหนที่จริงใจ มันจะเป็นฝ่ายคนที่เข้ามาคุยกับคุณเหรอ หรือฝ่ายคนที่เป็นอุปสรรคที่กำลังขัดขวางคุณอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นคนข้างๆของคุณรอบข้างของคุณลูกหลานคุณ หรือคนที่คอยเตือนคอยห่วงใยคุณอยู่ เขากำลังห่วงใยคุณอยู่หรือเปล่า ก็ลองพิจารณาสำหรับมังกรนะคะ ที่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ถามใจตัวเองนะคะ บางครั้งเนาะ ความรักที่มันไม่ใช่นะคะ ดิ้นไปก็เหนื่อยล้านะ อยู่กับความเป็นจริงและรักตัวเองมากๆ อยู่กับศีลธรรม จะนำทางความเจริญและความสุขให้กับคุณ แม่หมออวยพรนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่หมอเนาะ และก็คอยติดตามมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ